ทวีศักดิ์นะครับชัยรัตน์จรัส Waranyu ชัชวาลปฐมพงศ์ประจวบสุรทินและภูเบศนะครับ ให้มาจับลายได้ที่ โต๊ะอำนวยการนะครับ คุณจรัสอุ่นใจอยู่ที่ไหนครับมาจับฉลากด้วยนะครับ ขี่รถหลงป่าเมื่อกี้รู้สึกยังไม่กลับมาหรือเปล่านะครับ กรรมการครับ เช็คลายนะครับยกธงยกธงครับอ๋อหนังสติ๊กง้างไว้แล้วนะครับ กรรมการทุกคนนะครับเข้าประจำที่ รถของ เป็นแชมป์จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ แรงบันดาลใจ Hang in there, Rex!
Go, Rex! Take first place.
That's better. Big jump. Yay!
ไม่ใช่นะครับ ช่างเต๋นะครับ มาไม่พอวันนี้ รู้สึกว่าจะไม่ไหวแล้วนะครับเบอร์ 9รถมีปัญหา เอาให้ครบรอบก็พอแล้วครับ ไม่สนใจทุกอย่างนะครับ ก็ไม่สน อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับการแข่งขันมอเตอร์คอร์สนะครับรุ่นต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับสำหรับรุ่น บังลมโอเพ่นนะครับ ที่แข่งของไทยตกกลางทางนะครับล้าง ทัวร์แล้วนะครับ ที่ 3ยังไม่ใช่นะครับยังไม่ใช่โอ้โหอันดับตกไปนะครับที่ 3ไป รถมีปัญหานะครับ ตอนนี้เรามาลุ้นกันเบอร์ 39 นะครับเข้าแค่ที่ 5 ก็ได้แชมป์จังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วนะครับ เข้าเส้นชัยแล้ว แชมป์ Waranyu Tanjaroen นะครับ แชมป์สนามที่ 3 นะครับ แต่จะเพียงพอหรือไม่ที่จะคว้าแชมป์จังหวัดแม่ฮ่องสอน ลุ้นกันที่ชัยรัตน์วัฒนเดชนะครับ คะแนนสะสม2สนามได้แชมป์มาตลอดนะครับอุ้ยยักไหลไม่แล้วครับแต่ว่าแชมป์ยักไหลเข้าที่3นะครับชัยรัตน์วัฒนเดชได้แชมป์จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับถึงจะเข้าที่3แต่คะแนนสะสมเพียงพอที่จะได้เป็นแชมป์นะครับโอ้โห มันจริงๆนะครับเยี่ยมจริงๆจากที่โหล่นะครับ นี่โชว์ สำหรับวันนี้ เมียบอกกลับบ้านนี้เดี๋ยวให้จิ๊บจิ๊บ เพียงพอที่จะได้แชมป์จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับสำหรับชัยรัตน์วัฒนเดช อันดับที่หนึ่ง ได้แก่ หมายเลข8นะครับอันดับที่2ได้แก่หมายเลข5อันดับที่3ได้แก่หมายเลข39อันดับที่4ได้แก่หมายเลข4อันดับที่5ได้แก่ หมายเลข3เอามาแล้วครับอันดับที่จะอย่างนี้นะครับน่ากลัวเหลือเกิน สุดท้ายนะครับอันดับสุดท้ายขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าร่วมแข่งขันทุกท่านนะครับโอ้โห มันจริงๆ
โอ้ไอ้น้องบิดเลยผมอ่ะ
สำหรับเอนดูโร่นะครับ เบอร์39นะครับชัยรัตน์วัฒนเดชนะครับมีคะแนนเพียงพอที่จะได้แชมป์จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ